สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผมอีกแล้วครับผมหลิวไลฟ์สไตล์ channel นะครับผม โดนๆมาพ้อพี่น้องเที่ยนะครับบ่ค่อยมีเวลานะครับผม วันนี้พาพี่น้องมากินข้าวนะครับกินข้าวแลงง่ายๆครับ เพิ่งเดินทาง มาจากขอนแก่นนะครับกลับมาสู่งานต่อนะครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวครับแม่ห่อให้ครับ กับ ทอดปลาแต่มื้อเช้านี่ครับแต่ก็กลับมากินคือเก่าครับช่วงโควิดประหยัดครับ แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ อ่า เขาเจ้าฝากมาก็เลยเอามาให้กินนำครับผม มากินนำกันครับแซ่บๆครับ อืม แซ่บๆครับแกงหน่อไม้ นี่ก็ทอดปลานิ่ลครับ ห่อมากินนำทางครับ วันนี้เหลือผมก็เลยไปอุ่นกินคือเก่า ได้ประหยัดได้ก็ประหยัดไปครับพี่น้องช่วงนี้ สู้ๆกันนะครับเด้อ มีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินหลาย กินง่ายแบบ ไม่สไตล์อีสานนะครับ กลับไปส่ง ลูกชายอยู่บ้านครับแต่วันศุกร์ครับ เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงกทมนะครับ เสี่ยงครับ โควิดระบาดหลาย ผมก็เลยตัดสินใจกลับไปส่งลูก อยู่บ้านครับเพราะว่าโรงเรียนก็บ่ทันได้เปิดนะครับ บ่มีกำหนดนะครับ เฮ็ดงานซุมื้อ ลูกอยู่ห้องก็คือเก่าครับ กลับมาบ่มั่นใจเจ้าของคือกัน เพื่อเอาเชื้อโรคมาติดลูก ตัดสินใจ พากลับไปส่งอยู่บ้านเลยครับ เพื่อความสบายใจไปกักตัวอยู่พุ่นล่ะครับ ก่อนไปก็ตรวจอยู่ครับโควิด ก่อนกลับมาผมก็ตรวจอีกผลก็ออกมื้อนี้แหละครับผลเป็นลบครับ พากันดูแลเจ้าของเด้อครับพี่น้อง อันตรายครับช่วงนี้ ถ้าแม่นบ่ไหวอีหลีก็สิกลับ ไปสู้ต่ออยู่บ้านพู้นล่ะครับ ผู้เฒ่าก็บอกกลับอยู่ แต่ว่าแม่งด้วยภาระหน้าที่นะครับ กลับบ่ทันได้ มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ให้ผักคาน้ำครับ แกงแบบบ้านๆห้องแหละ กินแบบบ้านๆง่ายๆใส่กินได้ผม กินยังก็กินได้เบิด แซ่บ มันจะมีข้าวเหนียว แจ่วปลาแดกแซ่บครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมคนสู่งานในกทมนะครับ สู้กับโลก สู้กับภัยสู้กับแนวที่มองไม่เห็น ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ นะครับแกงหน่อไม้ ทอดปลานิล แม่ห่อให้ มากินนำทาง มันเหลือครับผมก็เลยมาอุ่นกินต่อเสียดาย พากันได้หยังกินข้าวเนาะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับ นะครับ มาแข่ง แซ่บแซ่บ เป็นผู้เดียวก็แซ่บครับ กินเพื่ออยู่ครับพี่น้องมันอยู่เพื่อกิน กินเพื่อเอาตัวรอด กินเพื่ออยู่รอด ผู้ใดยังเห็นงานอยู่ในกทมก็ สู้ๆนะครับผม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อครับเด้อ กดติดตามฝากกดติดตามมันนะครับ มาครับมา อืมแซ่บเลยนี่ วันนี้ก็เต็มกล่องครับกินในห่อนมื้อสอง ผู้ใดเฮ็ดงานในเมืองกรุงเมืองไกล คิดฮอดบ้านก็ โทรเอาก่อนเด้อครับช่วงนี้หาเอาลูกไปแปด พ่อแปดแม่ทั้งบ้าน แล้วผมก็เพิ่งกลับไปดอกว่า แต่ผมแห่งตรวจแล้วครับ ผลเป็นลบ ผมเลยกลับ ถึงเป็นห่วงลูกต้องกลับไปส่งลูกนะ ก่อนขึ้นมาก็ตรวจดีครับ แง่จนแสบดังไปแล้วเนี่ยผม จักมันโรคอหย่าง โรคห้าตามปอดตามไต ครับพี่น้อง กินของน้ำหวานนะครับบ่ ครับ ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องของผมนี่นะครับ สวัสดีครับ